คือหนูลองมาหลายแบรนด์แล้วชิมแต่มันก็ไม่ค่อยถูกใจอะค่ะแต่พอมาชิมแบรนด์นี้รสชาติถูกใจแล้วแบบกลิ่นชาหอมอะค่ะ
ทาน Liu-Cha บ่อยไหม
ทุกวันค่ะ <laughs> ทานทุกวันค่ะ
Wow.
ใจไหม อยากกินอะไรเอานั้น
ที่รู้จักเพราะว่ามีร้าน Liu-Cha อยู่ใกล้บ้านครับที่ตลาดลองไปซื้อมาทานดูก็ชอบครับแล้วก็ แฟนผมก็ชอบด้วย
ทานทุกวันค่ะ คือหนูลองมาหลายแบรนด์แล้วชิมแต่มันก็ไม่ค่อยถูกใจอะค่ะแต่พอมาชิมแบรนด์นี้รสชาติถูกใจแล้วแบบกลิ่นชาหอมอะค่ะ
โอเคค่ะ ใส่กันได้เลย ตัวนี้ต้องแยกชั้นแบบนี้นะคะ สตรอเบอรี่กับ ชานมแอปเปิ้ลชานมแอปเปิ้ลกับสตรอเบอรี่ เรียบร้อยค่ะไม่ต้องเขย่าให้ลูกค้านะคะ
ขอโชว์หน่อย
แต่ก่อนซื้อจะบอกว่า
โชว์กล้องหน่อยค่ะ
รบกวนเขย่านะคะ
อันนี้ใครทาน Liu-Cha บ่อยไหม ที่อยุธยามีเยอะนี่มีหลายสาขา
ทานแทบทุกวันอะ
ร้านอยู่หน้าบ้านเลย
เอาเหรอเอาร้านที่อยุธยาอยู่หน้าบ้านแล้วกินทุกวันเลยเหรอ
วันละหลาย
ชอบทานชามะลิเขาชอบทานชามะลิ
อันนี้ก็ไม่ต้องซื้อทานแล้วนะต้องใช้เอง
ทำไมจะเบื่อไปละ
อร่อยไหม หวานไหม ไม่หวานเหรอ
ชอบอย่างนี้แหละ
อ๋อ วันนี้ชงให้ไม่หวานเหรอ
ฝากร้านหน่อยนะคะร้านตั้งอยู่ตรงอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะคะตรงข้างๆธนาคารกรุงไทยค่ะใครผ่านไปสามารถแวะอุดหนุนได้นะคะ อยากจะฝากถึงคนที่เริ่มจะทำธุรกิจนะคะ คือในช่วงนี้อาจจะแบบ เศรษฐกิจย่ำแย่แต่เราก็ต้องแบบ เอ้ยอะไรบอกคุณนึกเอาไม่เอาไม่ไม่ อยากจะฝากถึงกำลังใจให้คนที่กำลังเริ่มทำธุรกิจนะคะ
อะไร
เอา
คิดมา
บอสบอสบอส
คิดก่อนก็ได้อ่ะ
คิดแล้วพอไปถึงไปก็ลืม